การใช้ประโยชน์นวัตกรรม Line Chatbot เทศบาล Connect กลุ่ม 12 เทศบาลนคร ภายใต้โครงการ AI Innovator หน่วยบ่มเพาะนวัตกรปัญญาประดิษฐ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
แม่อยู่ตอนนี้อยู่เทศบาลนครหรือว่าอยู่เขตไหนครับ
อยู่เทศบาลนครบุรีรัมย์
เคยร้องเรียนหรือว่าไปสอบถามข้อมูลจากทางเทศบาลนครบ้างไหมครับ
ไม่เคยร้องเรียนไปส่วนมากจะไปติดต่อที่สำนักงาน
ครับแล้ว แม่เคยเข้าไป ใช้ LINE Chatbot หรือว่า LINE Official ของทางเทศบาลไหมครับ
ยังไม่เคย ส่วนมากจะติดตาม เฟซของเทศบาลค่ะ
Facebook แต่ตอนนี้ก็มีนวัตกรรมใหม่ครับให้ประชาชนในพื้นที่ได้ลองใช้ ซึ่งจะสามารถ แจ้งเตือน ตอบแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่เทศบาลที่รับเรื่องได้ ถ้าถามตอนนอกเวลาราชการนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองใช้ดูนะครับ
อ๋อ โอเค
ตอนนี้คุณแม่ต่อไลน์เทศบาลนครหรือยังครับ
ติดต่อแล้วค่ะ
ครับขอดูหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ แม่ลอง ป้อนคำถามเลยครับอยากรู้เรื่องอะไร
สวัสดีค่ะ จะขอถามนะคะถ้าเราจะสอบถามเกี่ยวกับ สมมุติว่ามีงูเข้าบ้านนะคะจะโทรไปติดต่อได้ที่ไหนคะ
อันนี้ครับ
ถ้า ถังขยะมันสกปรกนะคะตรงที่เราทิ้งอ่ะเราจะติดต่อได้ที่ไหนคะ
ตอบว่าไงครับ
คำตอบว่าถ้าถังขยะในเขตเทศบาลเมืองสกปรกตรงที่เราทิ้งสามารถติดต่อได้ที่ไหน โทรศัพท์เลยค่ะ 044602345 และแจ้งข้อมูลทั่วไป สะดวกสบายดีค่ะเราถามเข้าไปก็ตอบมาทันทีทำให้เราสามารถติดต่องานเทศบาลได้โดยไม่ต้องรอนานและไม่ต้องไปที่สำนักงานด้วยแม้แต่เป็นเสาร์อาทิตย์เราก็สามารถติดต่อได้แล้วได้คำตอบทันที
ครับ